สามแสนนะรวมกรอบนะ อันนี้ฮะผมเช่า แต่ต้องแกะเราต้องแกะดูนะหลวงปู่ขาวนี่รู้สึกคลิปที่แล้วก็ทำหลวงปู่ขาวนะ อันแต่เหรียญเนี้ยต้องแกะดูว่ามีหูหรือเปล่า แล้วก็แท้ไหมอันนี้สำคัญเลยนะครับว่าแท้หรือไม่แท้ ถ้าไม่แท้ก็จบกัน <laughs> ไม่ได้ตังค์ ขอให้แท้นะครับ อย่างที่บอกครับพระทุกองค์มาอยากให้แท้ทุกองค์ โอ้ยเหมือนจะเห็นหูนะเดี๋ยวก่อน เห็นหูลางๆนะ หูขาดหมดเลยอะ หูข้างบนเนี่ยเดี๋ยวนี้ หูข้างบนมันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ขาดแบบนี้ คือเหมือนอ้าหมดแล้วอะ ไม่เป็นไรขอให้แท้ ตอนนี้ คุณพี่เขาจะได้ตังค์สามแสนหรือเปล่านะแกะดูอย่างเดียว ขอให้แท้นะ แอบลุ้นนะเจ้าของนี่ลุ้นกว่าผมนะตอนนี้ <laughs> เก็บไว้กี่ปีครับเนี่ยหรือว่าเห็นมันตั้งแต่ตอนเห็นตั้งนานแล้วใช่ไหม
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะ
อันนี้ของพ่อไม่ใช่ของสามี
โอ้โห ต้องใช้ไฟ หัวมันเล็กมากใช้ไฟดีกว่า ไปนะ ขอให้มีห่วงเต็มๆนะอย่าให้ห่วงขาดนะถ้าขาดนี่ สามแสนนี่ถึงกับลากเลือดเลย
คุณถือมาจะร้องไห้แล้ว
ร้องไห้ทำไมครับ ได้เนี่ยห่วงขาดแล้วเนี่ย ห่วงเขาแหว่งเนี่ย
แต่ไม่ห่วงไง
เจ้าของบอกแต่มีห่วงโอเคผมไม่เถียงครับแต่ห่วงเขาแหว่งอาจจะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ขอให้แท้ละ ขอให้แท้เดี๋ยวโห นี่จะใช้ครีม
แท้เพื่อจะได้มาอยู่กับเจ้าของที่ดีๆ
โอเค ขอให้แท้ครับ ตอนนี้คือห่วงขาดอย่างเดียวไม่พอ สึกด้วยรอยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแกะดูก่อนนะ วัด เยี่ยมปติกนี่อย่างบางเลย โอเค ออกแล้ว โอเคขอให้แท้ร้อนอยู่ <laughs> ร้อนเหรียญร้อน โอเคมา โอ้ วงเขาขาด โอเคแท้ครับก็เดี๋ยวผมเอาเงินให้เนาะสามแสนเนาะเอาโอนหรือว่าเอาเงินสดครับ
โอนไป
โอนนะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครมีพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่ากับพระปลาเก่าก็ส่งมาได้ที่ แอท ไซน์ บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะครับหรือ แอท ไซน์ บี โอ วาย เลขแปดห้าตัวแล้วก็ แอท ไซน์ บี โอ วาย สามสามสามเก้าเก้าเก้า สามลายนี้ฮะส่งมาได้เลยฮะเป็นบอยท่าพระจันทร์ตัวจริงนะครับจะตอบกลับแบบที่สนใจจะเช่าหรือจะซื้อเท่านั้นนะ ถ้าไม่ตอบกลับอย่าโกรธกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเคอันนี้